สวัสดีครับ และแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แบบครับ ไททัน 2020 ครับ เครื่อง 2.4 ครับมา เต็มเครื่องครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ลำนี้ก็แก่นค้อครับ มาจากแก่นค้อครับชัยภูมิครับ ได้เจอกันแน่ครับที่ชัยภูมิครับที่แก่นค้อครับ แต่งเต็มเครื่องครับกันชนหน้านี่มาเฉียบคมมากครับ เป๊ะเลยทีเดียวครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับของเปียกระยองนะครับ จัดเป็นชุดยก6นิ้วครับ ของยูนิคอนครับ ยาง315 75 16ครับ เต็มข้อเต็มเครื่องเลยทีเดียวครับ ว่ากันอย่างนั้นครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับปลัด แก่นค้อนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK 4x4 ของเรานะครับ ติดตามทาง YouTube มาตลอดว่ากันอย่างนั้นฮะ ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจกับทีมงาน NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 ครับ สะใจเด็ดพี่เลยทีเดียวครับ ชุดยกยูนิคอน6นิ้วครับ นี่ฮะ ปีกนก โช้คโปรเฟนเดอร์ฮะ เต็มเครื่องเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ช่างโรเบิร์ตครับมา มือสังหารจัดหนักว่ากันอย่างนั้นครับเป็นไงครับวันนี้ได้กลับบ้านไหมครับ
วันนี้กลับบ้านแน่นอนครับผม
นี่ครับยุคโควิดครับต้องรับส่งถึงที่ครับแก่นค้อครับ ของท่านปลัดครับที่อำเภอแก่นค้อจังหวัดชัยภูมิครับ ชุดแต่งเต็มเครื่องครับ ช่างโลกำลังตั้งศูนย์ครับ นี่ฮะตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็ เดี๋ยววันนี้ตั้งศูนย์เสร็จก็ ดิ่งตรงครับแก่นค้อเลยครับ มาดูชุดแต่งครับ ยางนี้ก็เป็น แม็กซิสบิ๊กฮอนครับ315 75 16นะครับ เป็นแม็กนี่ก็เป็น เลนโชแม็กฮะยอดฮิตครับตัวนี้ บันไดข้างบันไดเสริมครับครบเครื่องครับ นี่ครับ ลำดับบันไดก็มา พอดิบพอดีครับ ใส่บันไดข้างอย่างเดียวนี่จะขึ้นยากลำบากนิดนึงครับก็ต้องใส่บันไดเสริมด้วยนะครับ นี่ครับ ข้างบนนี้ก็จัดแต่งเป็นโลบาทรงเอนะครับใส่แหลกหลังคาครับ รอเลยเดียวครับ โป่งล้ออย่างงามครับ โป่งใหญ่นะครับตัวนี้ โป่งค่อนข้างจะ ดูทะมึนเลยทีเดียวครับตัวใหญ่ครับ โช้คซับแทงแยกครับข้างล่าง กันชนท้ายนี่ก็ ของ NK 4x4 ครับ แข็งแรงบึกเลยทีเดียวครับราคาเบาๆกระเป๋าฮะ 6-7 พัน ลองสอบถามกันเข้ามาดูครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ จัดให้ครบเซ็ตเต็มเครื่องครับอยากได้อะไรครับ กลิงกลางสอบถามกันเข้ามาครับ ยาง 315 75 16 ครับ All New Triton ใหม่ล่าสุดครับ2020ครับเครื่อง 2.4 ครับ เต็มเครื่องเต็มข้อเลยทีเดียวครับ ลำนี้ก็ ท่านปลัดก็ กะว่าจะแต่งไว้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยครับ เดือดร้อนจากภัยพิบัติจาก ฝนตกฟ้าร้องฮะ เอาไว้ลุยไว้ หนีน้ำท่วมฮะ แล้วก็ ขับสบายๆครับรอๆฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอดครับทาง YouTube หรือจะเป็นทาง Facebook นะครับระวังเรื่องมิจฉาชีพกันด้วยครับ ฝากกันไปด้วยครับ 0863355209 ครับ ขอบคุณมากๆครับ